2 ข้อผิดพลาดของหัวหน้างานส่วนใหญ่ ถ้าใครมีข้อผิดพลาด 2 ข้อนี้นะคะ ให้รีบแก้ไขด่วนค่ะ เพราะไม่ฉะนั้นนะคะ คุณจะหลงทางอยู่ในวังวนของการเป็นผู้นำที่นำไปสู่ผู้นำยอดแย่ได้เลยทีเดียว ข้อผิดพลาดแรกนะคะ ก็คือ คุณมักจะตำหนิกล่าวโทษลูกน้องเสมอๆ เมื่อเกิดข้อผิดพลาดขึ้นนะคะ คุณมักจะเป็นคนหนึ่งที่หาคนผิดในเหตุการณ์นั้นๆนะคะ อย่างเสมอๆหรือเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะคะ ซึ่งการหาคนรับผิดนะคะ ในเหตุการณ์ต่างๆนั้นไม่ได้เป็นทางออกที่ดีเลยนะคะ แล้วเรามีวิธีการแก้ไขยังไงนะคะ วิธีการแก้ไขก็คือนะคะ ให้คุณลองนะคะ ลองมองนะคะ ย้อนกลับไปในกระบวนการทำงานของคุณดูซิว่ามีขั้นตอนไหนหรือเปล่านะคะ ที่วิธีที่คุณนะคะ หรือหน่วยงานของคุณกำหนดขึ้นเนี่ย มันมีความไม่เหมาะสม และมันก็เอื้อต่อการเกิดความผิดพลาดนะคะ ให้คุณลองไปแก้ไขในกระบวนการหรือขั้นตอนเหล่านั้นนะคะ ซึ่งการได้มาซึ่งวิธีการที่ถูกต้องนั้น คุณอาจจะต้องลงทุนลงแรงในการไปดูหน้างานจริงว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือคุณอย่าลืมฟังเสียงสะท้อนนะคะ จากในเรื่องการทำงานของลูกน้องของคุณ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นในการทำงานนั้นๆของเขาที่ทำให้เขาคิดแล้วก็ตัดสินใจทำแบบนั้นนะคะ ขอให้คุณเนี่ยมองให้รอบๆด้านนะคะ ทั้งกระบวนการทำงานนะคะ สภาพความเป็นจริง หรืออาจจะมีมุมบางมุมเสียงบางเสียง หรือข้อคิดเห็นบางเรื่องที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ เมื่อคุณพิจารณาได้รอบด้านแล้ว คุณจึงค่อยตัดสินใจว่าในความผิดพลาดนั้นๆที่เกิดขึ้นเนี่ยที่คุณเมื่อก่อนเคยหาคนที่มีความผิดนะคะ หรือว่ากล่าวโทษเขาเนี่ย คุณจะมองเห็นมุมมองที่แตกต่าง คุณจะได้แนวทางหรือว่า solution ที่แตกต่างนะคะ ในการแก้ไขปัญหา ซึ่งมันจะเปลี่ยนมุมมองของคุณไปเลยนะคะ ในขณะเดียวกันถ้าในเรื่องนั้นนะคะ ลูกน้องของคุณเนี่ยทำได้ดีนะคะ คุณอย่าลืมชื่นชมเขานะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เกิดความสำเร็จขึ้นในทีมนะคะ เพราะว่าแค่เพียงหัวหน้าคนเดียวเนี่ยไม่สามารถทำให้เรื่องทุกอย่างเนี่ยประสบความสำเร็จได้นะคะ ทุกๆคนในองค์กรมีความสำคัญอย่างยิ่งค่ะ ข้อผิดพลาดที่2นะคะ ก็คือคุณสั่งงานโดยที่ผู้ปฏิบัติยังไม่มีความเข้าใจนะคะ เป็นข้อผิดพลาดที่เราอาจจะนึกไม่ถึงค่ะว่าเวลาเราสั่งงานอะไรไปนะคะ บางอย่างแล้วเราไม่ได้อธิบายนะคะ ความสำคัญหรือคุณค่าบางอย่างที่เราต้องการหรือความคาดหวังของคนที่รับงานต่อจากเราไปนะคะ มันทำให้เกิดข้อผิดพลาดในการทำงานขึ้นได้นะคะ ในการแก้ไขนะคะ ในข้อนี้เรื่องของความไม่เข้าใจค่ะ หัวหน้านะคะควรจะฝึกนะคะเป็นผู้ตั้งคำถามชวนคิด ให้ลูกน้องของเรานะคะสามารถคิดวิเคราะห์นะคะไปถึงเป้าหมายสุดท้ายที่เราต้องการ คุณค่าสุดท้ายที่เราต้องการ ผลลัพธ์สุดท้ายที่คนที่รับผลงานต่อจากเราคาดหวังนะคะ ซึ่งถ้าเราเนี่ยฝึกนะคะเป็นคนที่สามารถตั้งคำถามแล้วชวนให้ลูกน้องหรือว่าคนที่เดินตามเรามาเนี่ยสามารถที่จะคิดได้นะคะว่าวิธีการแก้ปัญหาหรือว่าทางออกนั้น หรือว่าวิธีการที่เขาทำนั้นเนี่ยเขาทำไปเพื่ออะไรนะคะ เมื่อเกิดเหตุการณ์ในลักษณะคล้ายๆกัน หรือเป็นเรื่องที่ยากขึ้น เขาจะสามารถคิดตัดสินใจและด้วยคุณภาพในการตัดสินใจที่ดี รวมถึงผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยก็จะดีขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ ก็เป็น 2 ข้อผิดพลาดนะคะ ที่ฝากเอาไว้นะคะสำหรับหัวหน้าทุกท่านนะคะ ในเรื่องของการตำหนิกล่าวโทษ แล้วก็การมอบหมายงานโดยที่ไม่ได้บอกนะคะ ถึงเบื้องหลังหรือว่าความคาดหวังนะคะ ที่เราคาดหวังจากผลงานของเขานะคะ 2 ข้อผิดพลาดนี้หัวหน้าลองนำไปใช้ดูนะคะ ได้ผลยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดี Happy Life by Weeranoot วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ